เจ้านักบวช หยุดนะ นี่เจ้านักบวช ไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะ
เราน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด
อืม เจ้าไม่กลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าคือมนุษย์
นักบวช เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่า ข้าตั้งหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆ เราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคน